สวัสดีจ้าทุกคนพบ้กับวอซัมอีกแล้วจ้าวันนี้เราจะมา
วู อันยอง
react T-pop
ว้าวว้าวว้าวกับสาวๆ four E
โฟร์อีฟ อีกแล้
ยาวันนี้เราแต่งตัวค่อนข้างที่จะออกแนวเหลืองๆทองทอง
ว คุมธีม เออ
ฉันเห็นเขาทาเคลือบทองไว้ทั้งตัวแบบฝังลูกนิมิตหนึ่งคือติดแกรมนะ
<laughs> ได้เท่านี้
คือติดแกรมนะอ่าวันนี้ โฟร์อีฟ come back กับเพลงที่มีชื่อว่า I like boys อ่า
เออ
boys ที่แบบมี S ด้วยนะแปลว่าหลายคนนะ
boys เออ
ซึ่งพวกเราก็ like boys เหมือนกัน
เอาจริงๆ คือคอนเซ็ปต์ค่อนข้างที่จะว้าว
เนาะมันมีความแบบมีความเคยนะ
เออ มันมีความติด
เออ
glam อ่ะคือความทาทองอ่ะ
อืม เออคือแบบ
ทาทองซาวอ่ะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> อะไรอะไรวะมีความหรูหราหมาเห่ามีความแบบ
เออ
glitter เอยใดเออ
จริงอ่ะต้องไปดูว่าจะเป็นยังไงกับเพลง I like boy
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว let's go อู้
Let's go เออ
ทองทั้งเมือง
ทองทั้งตึก โอ้
ว้าว
ตัวแม่สุดๆ
อู
โอ้
้
เออ
เอ้า
โห
ว้าว
เป็นฟิวเจอร์ลีเดอร์เหรอโอ้เชียน่าคือฉ่ำ
อุ้ยสวยมาก
โอ้
และทองจริงอู้
โอ้โอ
อุ้ยไฟเลิศ
้
โอ้อุ้ยสีผมนี้เลิศนะอู้
ฉ่ำก็โอ
้
เอวสับมากโอ
อุ้ยอายสวย้มากอู้
โอ้
ดีนะว้าวไม่เลิศอู้โอ้
โอ้เลิศ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
อ้าวอุ้ยท่อนนี้ดี
ตอนนี้คือยั่ว้มากหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอ
อู โอ้
้
โอ้
โอ้
โอ้ my god โอ้
โอ้
เดี๋ยวพันเลิศมาก
แรงมาก
อ้าว
โอ้
โอ้อุ๊ยเมคอัพฉ่ำมาก
แรงมาก
มาก สวยมากโอ้ฉันแคปได้ทุกช็อตเลยเนี่ย
เลิศอ่ะ
อู้ yes อ่ะ
เออ
โอ
โอ้้
คือจากในรูป teaser
เออ คือเป็นทองกันหมด
ปิดทองหลังพระหนึ่ง
<laughs> เออ
อู้ คือมันทองเนียนกริบเลยอะ
เออ
โอ้โอ้ ฉันชอบตรงนี้มากเลย
เออ ท่อนมัน
มีความเหลื่อยอะ
เออ มันเลิศอ่ะ ท่อนนี้คือเลิศ
ท่าเต้นดี อู้
อู้ อู
ช่ำช่ำ
้
วู้ เออ
เนี่ยคือทำอย่างนี้เหรอ
ถ้าถ้าโฟอีฟเนี่ย
อ๋อ
เลิศ
เลิศ
วู้
มันถูกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
มันทองมันอร่ามมันวัดอรุณอะ <laughs> มันสว่างเจิดจ้า
มันฉ่ำมากอ่ะ
เออยังไงดีอะเออเรื่องเอาเรื่องเพลงก่อนเพลงมันมีความแบบสับสับมันมีความยั่ว
เออ ตอนแรกอ่ะแอบคิดว่าเป็นเพลง
นิดนิด
feel แบบ feel กีฬาสีลีดอะไรอย่างเงี้ย
ไปถึงตอนเปิดมาใช่ไหม
เออ มันจะมีความงงๆแต่หลังจากนั้นคือแบบ ฉ่ำ
มันมันมันสับ
เออ
มันเลิศอยู่
แล้วนี่ชอบท่อนเนี่ยจืดจืดจืดอันนั้นคือ
คือดีท่านคือดี
อันนั้นคือเตรียมเลื่อย
อืม ท่านดีแต่นี่ว่าฮุกอะยังได้อีก
อืมแต่มันเป็น feel แบบ feel สากลอะเออ
อืมชื่อสากล
feel สากล
ชื่ออินเตอร์เออก็ได้อยู่นะได้อยู่นะ
เออ feel อินเตอร์เลิศอะ ชอบนี่นี่ชอบนะ
ส่วนเรื่อง เอ็ม วี คือคุมสีสุดๆ
ใช
คือทองแบบทองจริง
่ คือไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมี setting อะไรมากแต่คือ
อืมมันวาวคือมันสะกดจิตอะด้วยตัวด้วยตัวของ member เอง
จริง ด้วยตัว member เองเออมันจึ้ง
คือทุกอย่างมันส่งแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ และ เอ็ม วี พี คือ ชีพันชีแรงเกิน
คือต้องให้นะเอ็มวี
ฉันให้เป็นเออฉันให้เป็นเอ็ม
พ
วี พี
ี คือลุคคือแบบ
คือตาแตกอ่ะคือแบบ
คือเซอร์ไพรส์มาก
พี่คะ
คือแบบเปรี้ยวเยี่ยวราดมาก
และ inner คือกินกันไม่ลง
คือช่ำ แต่ละคนคือแบบมี character ที่แบบจัดจ้านของตัวเองอะไรเงี้ย
ใช
เอ่อจะชอบจะให้คะแนนสิบสิบในเรื่องของ
ลุค
เสื้อผ้าหน้าผมคือให้ไม่หักเลย
อืม
ส่วนท่าเต้นก็คือมีความมีความกรุบนะ
มีความกรุบ
ยังมีความแบบ
แต่จะเห็นเต็มๆว่าจะเป็นยังไง
เออ ใช่ แต่นี่คือเห็นว่าแอบเต้นแอบเต้นแรงอยู่ แอบเต้นเลิศอยู่
เออ ภาพรวมของ I like boys
yes
เอาจริงๆคือ ชื่นชม โฟร์อีฟ มากเกี่ยวกับเรื่องคอนเซปต์
ใช่เพราะเขาเขาไม่เคยหยุด
เออไม่เคยหยุดพัฒนาคือชีมีคอนเซปต์ชีทำมาเยอะมากๆและไม่เคยซ้ำกันเออ
คือ อืม แล้วชีก็ยังไปได้อีก แล้วชีไปได้อีก ก็ยังคิดว่า จะมาไม้ไหนอีก
เออ
หลังที่หลายๆที่ที่เราเคยพูดว่า โฟร์อีฟ จะมาคอนเซปต์ไหนอีก
เออคือมันน่าลุ้นอย่างเงี้ย
อืมคือมันน่าติดตามไง
ใช่
ก็เราเซอร์ไพรส์ว่า
รอบหน้าจะเป็น
จะมาเวไหนอีก
เออแล้วชีไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆใช่
เออ จริงคือทำดีทุกอย่าง นี่แหละแหละ
คืออวยยศทั้งเพลงทั้งคอนเซปต์ทั้ง เอ็ม วี
สุดๆพอหอมปากหอมคอแบบอิ่มอิ่มหนำสำราญอยู่ก็รอคาดว่าอาจจะมีปล่อยอีกอะไรแบบนี้เนาะ
อืม เอออาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะ
เออ อาจจะเป็นอัลบั้มเออ
มีอัลบั้มใหม่หรือเปล่า
ก็ต้องรอดูรอติดตามนะจ๊ะ
อืม อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยจ้า
สวัสดีอันยอง
ยอง